สาหร่ายสีน้ำตาลหรือที่เราเรียกว่า fucoxanthin ค่ะ มีช่วงหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าใครเคยได้ยินไหมแบบว่าเฮ้ยอาหารเสริมขับแล้วแบบอุจจาระมันอะไรเงี้ยไอตัวนี้แหละที่เป็นข่าวดังๆอ่ะแต่ไอตัวนี้แหละนะคะเมืองไทยไม่น่ามีแล้วมั้งไม่เหมือนหาไม่เจอหรือยังไม่จำไม่ได้แล้วอะมันไม่น่ามีตอนนี้นะไม่น่าจะมีในเมืองไทยแล้วแต่ว่าเมืองนอกเนี่ยก็จะเป็นสารสกัด สาหร่ายสีน้ำตาลนะคะแบบว่า brown seaweed หรือที่เรียกว่า fucoxanthin เฮ้อ เหนื่อยข้อเด่นของมันเลยคือนะคะการที่มันบล็อกไขมันไว้1ดอกนะคะแล้วก็ช่วย burning เซลล์ไขมันเนี่ยให้มันเล็กลง บล็อกคือเหมือนเวลาเรากินไขมันเข้าไปเหมือนบอกแป้งตะเกียนะคะปริมาณที่ไขมันที่กินเข้าไปเนี่ยพอมันไม่ถูกดูดซึมใช่ปะมันก็ไปขับออกทางอุจจาระบางคนก็เลยเห็นว่าเอ้ยทำไมอุจจาระมันลื่นๆแต่ไม่ต้อง overclaim ว่าแบบเฮ้ยกินแล้วอุจจาระไขมันออกหมดไม่ใช่หนูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะคะอย่าไปเคลมแบบนั้นไม่เอานะจ๊ะคิดว่าไม่น่ามีละมั้งในช่วงนี้นะ มันจะไป burning ทำให้เซลล์ไขมันเราอะมันจะเป็นกลมๆตะมุตะมิน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบทำให้เซลล์ไขมันในพุงเราใน ต้นขาเราเนี่ยให้มันเล็กลงเราก็จะแบบเฮ้ยดูกระชับดูมีอะไรมากขึ้นเนี่ยคือคีย์ของสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ